สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเลยนะจ๊ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของลูกหมูแคระกันนะจ๊ะ ซึ่งจะมีขนาดเล็กกว่าหมูทั่วไป ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าขนาดตัวโตเต็มวัยจะไม่โตไปกว่าตอนที่เราซื้อมานะจ๊ะ จริงๆแล้ว หมูแคระเนี่ยนะจ๊ะ จะอายุโตตอนอายุหกเดือน แต่ตัวโตเต็มวัยอายุประมาณ สองถึงสาม ปีจ้า อาจจะสูงได้ถึง สิบสี่ถึงสิบหก นิ้ว น้ำหนักนะจ๊ะ อาจจะได้ถึง สี่สิบ กิโลกรัม แล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่เลี้ยงดูละจ้า ว่าจะให้เขากินแบบไหน เมื่อหมูแคระโตขึ้นเนี่ยอาจทำให้ทุกคนคิดว่ามันไม่ใช่สายพันธุ์แท้ที่ไปซื้อมา แนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยที่ ที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะจ๊ะ ควรจะศึกษาข้อมูลของหมูก่อน หมูแคระนะจ๊ะ เป็นหมูสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดจากการทดลองและการวิจัยทางการแพทย์จ้า เพื่อให้ได้ลูกหมูที่มีขนาดเล็ก ซึ่งจะเอามาใช้สำหรับการทดลองยา แล้วก็ทดสอบการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะจ๊ะ แต่ด้วยขนาด และสีสันของตัวลูกหมูเอง ก็คือหมูแคระนี่แหละจ้า มันมีความน่ารัก ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยสนใจที่จะซื้อมาเลี้ยงเป็นสัตว์ แก้เหงานะจ๊ะ จุดเด่นของหมูแคระนะจ๊ะ คือจะมีลวดลายที่สีดำเนี่ยตัดกับผิวสีชมพู และมีแววตาที่มันสดใสจ้า ที่สำคัญคือตัวมันเองเนี่ย ไม่มีกลิ่น และก็ไม่มีปัญหาเรื่องเห็บหมัดด้วยนะจ๊ะ ให้เรารำคาญใจต้องมาคอยดูแลกันเลยจ้า เป็นสัตว์สะอาด เป็นสัตว์ที่รักความสะอาดมากนะจ๊ะ ฉลาด เรียนรู้ได้ไวและสามารถฝึกมันเหมือนกับ ฝึกพวกสุนัขได้เลยจ้า เข้ากับคนได้ง่าย แล้วเลี้ยงเป็นเพื่อนได้มันไม่กัดนะจ๊ะ หมูแคระเนี่ยสามารถที่จะกินพวกผักผลไม้ได้ทุกชนิดจ้ะ ไม่ควรให้กินอาหารคน เพราะจะทำให้ขนาดตัวโตและหลุดไซส์ไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ ลูกหมูที่เพิ่งจะคลอดนะจ๊ะพี่จ๋า จะกินนมแม่ประมาณ สองถึงสาม วันก่อนนะจ๊ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มกินอาหารตามแม่ การให้อาหารลูกหมูเนี่ยควรให้วันละสองมื้อจ้า มื้อหนึ่งเนี่ยควรให้แค่ประมาณสองขัน อย่าให้มากกว่านี้ แล้วก็ควรจะเป็นพวกผักผลไม้ พวกหลำข้าว นะจ๊ะ และอาจจะเสริมด้วยอาหารของลูกหมูบ้างสำหรับช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกจ้า ส่วนพ่อแม่พันธุ์เนี่ยจะต้องควบคุม ปริมาณอาหาร ให้วันละแค่หนึ่งมื้อก็พอจ้า เพราะว่าหมูแคระเนี่ยมันกินได้เรื่อยๆนะจ๊ะ มันไม่รู้สึกว่ามันจะอิ่มตอนไหน ถ้าเราเลี้ยงแบบไม่ควบคุมปริมาณอาหารเลยเนี่ย มันจะมีผลต่อกระเพาะอาหารแล้วก็ระบบย่อยของหมูได้ และที่สำคัญก็คือตัวมันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ ลูกหมูขนาด สองถึงสาม สัปดาห์นะจ๊ะ จะเป็นที่ต้องการมากๆของตลาดเลย เพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะ เพราะมันจะอ้วนกลมน่ารัก โดยเฉพาะลูกหมูที่มีหน้าสั้นเนี่ย ก็จะได้รับความนิยมอย่างมากจ้า ราคามันจะอยู่ที่ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาดูสายพันธุ์ของหมูแคระกันนะจ๊ะ ก็จะมีประมาณ เอ่อ หนึ่ง ก็คือจะเป็นสายพันธุ์มินิพิกนะจ๊ะ หมูพันธุ์แท้ขนาดเล็กเลย เช่น หมูกี้ หมูกระโดน น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลกรัมจ้า มีสีและขนาดตามมาตรฐานตรงตามสายพันธุ์ก็คือเมื่อโตเต็มวัยก็จะมีขนาดที่เท่ากันและสีเหมือนกันทุกตัว ทนต่อสภาพแวดล้อมจ้า กินง่ายไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยเท่าไหร่ ส่วนสายพันธุ์ที่สองจ้าจะเป็นไมโครพิกหรือทีคัพพิกจ้า พัฒนาพันธุ์มาจากมินิพิกสายพันธุ์แรกนะจ๊ะ ขนาดตัวเล็กจิ๋วเลย ลวดลายก็จะมีสีสันมาก แต่เนื่องจากเป็นหมูที่ผสมพันธุ์ขึ้นมาใหม่ สายพันธุ์ยังไม่นิ่งนะจ๊ะ ลูกหมูพันธุ์นี้จึงมีโอกาสที่จะหลุดไซส์ไปขนาดใหญ่ขึ้นได้จ้า เรามาดูนิสัยนะจ๊ะ นิสัยของหมูแคระ หมูแคระเนี่ยจะมีนิสัยที่ฉลาดมาก แล้วก็รักความสะอาดจ้ะ เป็นมีแล้วก็มีความเป็นมิตรกับทุกๆคนเลยที่เข้ามาใกล้ๆเขานะจ๊ะ นิสัยร่าเริงโดยธรรมชาติมันแต่หมูเนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยจ้าว่ามันจะชอบขุยดินมั่ง ชอบเล่นตามพวกดินตามพวกโคลนมั่ง มันจะซนนะจ๊ะ แต่ถ้าเราไปดุไปว่ามันนะจ๊ะ มันจะแสดงความก้าวร้าวออกมาให้เห็น แต่ว่าจะไม่รุนแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามที่จะศึกษานิสัยของหมูด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญจ้า ถ้าเราจะฝึกให้มันชินให้มันเข้ากับครอบครัวเราได้เนี่ยก็คือ อันดับแรกที่เราซื้อมาเลยนะจ๊ะ เราต้องฝึกมันก่อน มันจะกลัว เพราะมันมา มัน อ่า หลุดออกมาจากพ่อแม่มันแล้วเนี่ย มาอยู่กับเราเนี่ย เราจะต้องแสดงด้วยอาการที่เป็นมิตรกับมัน เช่นการกอด การลูบหัว ทำให้มันไว้ใจเรารู้สึกอบอุ่น เมื่ออยู่กับเราหรือว่าอยู่กับครอบครัวเรา เช่นการป้อนอาหารด้วยตัวของเราเองนะจ๊ะ แล้วก็ทำให้มันคุ้นชินกับเรา ที่นอนของหมูแคระเนี่ย ควรที่จะใช้ผ้านุ่มๆที่มีความหนา จะดีมากเพราะว่ามันจะชอบมุดผ้าหรือขดตัวใต้ผ้าจ้ะ เพราะหมูพวกนี้มันเป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นลักษณะต่างๆความคุ้นชินตามสายพันธุ์ก็คืออากาศหนาวนะจ๊ะ เพรา และที่สำคัญก็คือการให้อาหารต้องขอเน้นย้ำพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยที่คิดจะเลี้ยงนะจ๊ะว่าห้ามเลี้ยงด้วยอาหารสุนัขหรืออาหารแมว เพราะว่ามันจะอ่าเป็นอาหารที่เป็นเนื้อและมีรสเค็ม ควรเลี้ยงด้วยผักผลไม้เช่นแตงกวาจ้าผักใบเขียวหลายชนิดก็ให้มันกินได้ ผลไม้ก็จะเป็นแอปเปิลก็ได้จ้าให้มันกิน โดยให้ปริมาณอาหารตามขนาดที่ ตัวหมู ถ้ามันยังเล็กอยู่เราก็อย่าให้มากเกินไปนะจ๊ะ แต่ถ้ามันหิวหรือไม่หิว มันกินได้ตลอดเวลาหมูพวกนี้พยายามที่จะดูแลเรื่องอาหารมันหน่อย ถ้าไม่อยากให้มันตัวใหญ่จนเกินไป ฝึกให้มันกินเป็นเวลานะจ๊ะ แล้วก็การอาบน้ำอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะจ๊ะว่าหมูแคระเนี่ยมันมีนิสัยชอบขุดดิน ซึ่งเป็นสัญชาตญาณของมันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความสกปรกอยู่เสมอ จึงต้องหมั่นดูแลความสะอาดมันก็อาจจะเป็นการเช็ดถูนะจ๊ะ ใช้ผ้าถูได้ แล้วแต่ควรอาบน้ำมันอย่างน้อยเลยเดือนละหนึ่งครั้ง แล้วสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดมันก็เป็นสบู่สำหรับเด็กก็ได้นะจ๊ะ อาบให้มันจ้า หมูแคระเนี่ยต้องมั่นใจเลยนะจ๊ะ สำหรับเราถ้าคิดจะเลี้ยงเนี่ย คนในครอบครัวก็ต้องเป็นที่ยอมรับด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเรายอมรับ และเราดูแลมันครอบครัวเราก็โอเคด้วยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสมาชิกของเรานะจ๊ะ ทำให้เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงเนี่ย ต้อง ต้องดูแล ต้องเอาใจใส่หมูพวกนี้ด้วยนะจ๊ะ ลูกหมูเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าขนาด สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ย มันจะเป็นที่ต้องการของตลาดเลย เพราะว่ามันจะมีขนาดอ้วนกลมน่ารักเลยจ้ะ โดยเฉพาะลูกหมูที่มีหน้าสั้นเนี่ย ก็จะได้ราคาที่ดีจ้ะ เพราะฉะนั้นคนจะชอบมากเลยหน้าสั้นๆเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเลือกเนี่ย ก็ต้องศึกษาหน่อยนะจ๊ะ เอ่อ ถามว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจแล้วถามว่าจะไปซื้อหาที่ไหน ก็ดูจาก Facebook ก็ได้นะจ๊ะ พิมพ์เข้าไปว่าหมูแคระมันก็จะมีขึ้นมาเลยจ้ะว่ามีฟาร์มที่ไหนบ้าง ส่วนที่ผมเอาข้อมูลที่ผมเห็นเนี่ย ผมก็ขอให้เครดิตของฟาร์มที่เป็น เอ่อ เอ็ม เอฟ เอฟ เอ อาร์ เอ็ม นะจ๊ะ ฟาร์มนี้ก็ลูกหมูเขาเนี่ยสายพันธุ์เขาถือว่าดีมากๆเลย สมัยก่อนเนี่ยจ้ะ ฉันเคยไปสอบถามว่าอยากจะลองเลี้ยงดูสักหน่อย คิดว่ามันตัวไม่โตมากก็เลยไปดูหน่อย ก็ตกตัวหนึ่งตอนแรกเลยถ้าถามที่จตุจักรที่แถวพงเพชรนะจ๊ะ จะอยู่ตัว เอ่อ กำแพงเพชร ขอโทษทีจ้ะ กำแพงเพชร แถวหมอชิดเก่า ตัวหนึ่งตกประมาณตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าถึงหมื่น เกือบหมื่นเลยนะจ๊ะ แต่หลังๆมาเนี่ยไปสอบถามไปไปเดินตลาด ไปเจอเขาบอกว่าตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท เข้าใจว่าราคามันน่าจะลดลงนะจ๊ะ แต่ละภาพที่หยิบมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูเนี่ย ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะเอามาให้ ให้เห็นภาพเลยว่าหมูแคระเนี่ย อุปนิสัยเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อ่า แล้วแต่ละตัวเนี่ยคือการนอนหรือว่าการอยู่กับครอบครัวเป็นยังไงบ้าง บางทีเราไปที่ตลาด หรือตามงานวัดเนี่ย บางครั้งก็จะเห็นนะจ๊ะว่าเขาเอาหมูแคระมา สองสามตัวนะจ๊ะ แล้วก็ให้ให้เด็กๆป้อนนมมั่งขวดละสิบบาท ขวดละยี่สิบบาท ก็ความน่ารักของหมู แต่การเลี้ยงหมูต้องขอบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะจ๊ะว่า หนึ่ง เมื่ออยู่กับเราแล้วเนี่ยภาระเราต้องเกิดขึ้นแน่นอนเลย หมาก็เหมือนกันแมวก็เหมือนกัน เราต้องดูแลเอาใจใส่ ไม่ว่าจะการที่จะเป็นการให้อาหารนะจ๊ะ บางครั้งนะจ๊ะ แต่ละภาพที่มีการลงให้พี่ๆเห็นเนี่ย คือ ก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ เพราะว่าการเลี้ยงแต่ละคนบางทีอยู่กับเรา เราก็อาจจะรัก เหมือนกับเป็นสมาชิกในครอบครัว กินอะไรเราก็อยากจะให้กินด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าอาหารของคนเนี่ยต้องขอบอกเลยว่ามัน มันมีหลายอย่าง มีทั้งไขมัน มีทั้งอะไร บางทีเราให้เขากินเนี่ย เขาก็อาจจะ ตัวโตขึ้น คือ หมาแมวเนี่ย ถ้ามันกินไม่หยุดปากเลย มันก็ ตัวมันก็จะใหญ่ น้ำหนักมันก็จะมาก หมาแมวเนี่ยเมื่อมัน มันอิ่มมันยังรู้จักพอ แต่หมูเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่พอ มีอะไรมันก็กิน มีอะไรมันก็กิน เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่คิดจะเลี้ยงเนี่ย ก็ต้อง ก็ต้อง ต้องดูแลตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แต่ละภาพเห็นไหมจ๊ะ เป็นความน่ารักของลูกหมูเลย นะจ๊ะ เป็นความน่ารักเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นข้อมูลใหม่นะจ๊ะ สำหรับคนที่อยากเลี้ยง ผมว่า ถ้าใครจะคิดจะเลี้ยงหมูเนี้ย เข้าใจว่ามันน่าจะมีเนื้อที่นะ ให้มันวิ่งเล่น เพราะว่ามันชอบ คุ้ยดินมั่ง ชอบวิ่งมั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมาะเลย ถ้าใครคิดว่าตัวมันจะเล็ก แล้วเอามาเลี้ยงที่คอนโด หรือว่าเป็นพวก ทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์ก็ยังคิดว่ามันก็น่าจะพอเลี้ยงได้นะจ๊ะ เพราะในบ้านมันก็ยังพอมีเนื้อที่ แต่อย่าลืมนะจ๊ะ ว่าเราเลี้ยงแล้วเนี่ย เมื่อพอมันมีขนาดตัวโต มันก็ต้องขี้ต้องเยี่ยวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นกลิ่นเอ่ยอะไรเอ่ยก็ต้อง ก็ต้องมัน มันน่าจะตามมา อาจจะเป็นการรบกวนให้กับเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเลี้ยงจริงๆ ควรจะมีเนื้อที่มากกว่านะจ๊ะ อย่างน้อยก็มีสวนมีดินมีอะไรให้มันได้คุยได้อะไร ด้วยความดื้อของหมูด้วย แต่ความน่ารักเนี่ย มันมีแน่นอนนะจ๊ะ มันมีแน่นอน ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆที่เป็นเจ้าของภาพทุกๆคนเลยนะจ๊ะ ที่ฉันไปเอาภาพมา ทั้งนี้ก็ต้องขอบอกเลยว่าอยากได้ภาพมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่คอยติดตามฉันอยู่ ได้เห็นนะจ๊ะว่าเอ่อหมูแคระหน้าตาเป็นยังไง เมื่อโตเต็มที่เป็นยังไง บางตัวก็ใหญ่ ฉันก็สังเกต เอ๊ะ ทำไมบางตัวมันใหญ่จัง อย่างเช่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน มันก็ต้องเป็นหมูแคระมาก่อน เอ๊ะ ทำไมตัวมันใหญ่จัง ก็ไม่รู้เขาขุนมันหรือเปล่า ขุนเพื่อที่จะให้มันมีลูกหรือให้มันกินโดยที่ อืม ไม่ได้จำกัดเรื่องของอาหารหรือเปล่า ก็คืออาจให้มันโตเนี่ย อย่างแม่มันเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ ตัวใหญ่มากเลย ส่วนลูกมันเกิดมาเนี่ย โอเคเนี่ย อย่างเงี้ยน่ารัก แต่ต้องขอบอกเลย เคยรู้จักพี่คนหนึ่งที่เขาเลี้ยง เขาบอกว่า หมูทั่วไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นสาบนะจ๊ะ แต่หมูแคระเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นเลย ก็แปลกดีเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำความสะอาด มันชอบเล่นน้ำ เนี่ยอย่าง อย่างภาพเนี่ยจะอุ้มมัน มันก็มีความน่ารักนะจ๊ะ เหมือนหมาเหมือนอะไรเลย เมื่อมันติดขนแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่กับเราไปไหนมาไหน เหมือนกับหมากับแมวเลย เนี่ยจ้ะ เด็กๆนี่ชอบมากเลย เวลาไปตามพวกงานวัดเดี๋ยวนี้ เมื่อสมัยก่อนเราจะเห็นไหม เอาม้าแคะมา เอาพวก แกะมา เอาแพะมาป้อนนม เดี๋ยวนี้หมูกลายเป็นที่นิยมแล้ว สี่ห้าตัวป้อนนมเด็กๆชอบเลยขวดหนึ่งสิบบาท ยี่สิบบาท เล่นกับเด็กเนี่ยอย่างลูกมันเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ ลูกมันเนี่ย ตามฟาร์ม แต่เขาก็ขายนะ ไม่ใช่เขาไม่ขาย ถ้าเราขอซื้อเขาเขาก็ขาย ตัวหนึ่ง อยู่ที่ สามพัน บาท ขั้นต่ำเลยเนี่ย สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย แล้วแต่เจ้าของน่าจะต่อรองได้ เพราะเดี๋ยวนี้เข้าใจว่าราคามันน่าจะตกแล้วไม่เหมือนสมัยก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย แรกๆเนี่ยมันแพงมาก แต่หลังๆเนี่ย มันเริ่มลดลงมาแล้ว ถ้า เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสนใจอยากจะเลี้ยงมีเนื้อที่เนี่ย ก็ ไป ไปที่ Facebook ก็ได้นะจ๊ะ ไปพิมพ์คำว่าตัว M F F A R M นะจ๊ะ ฟาร์มนี้เขาก็ดี เพราะว่าผมเองก็เอาภาพเขามาเหมือนกัน เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆดู แล้ว สายพันธุ์เขาดีมันจะไม่ค่อยหลุดไซส์ นะจ๊ะ ดูภาพเห็นไหมจ๊ะ เลี้ยง ก็จะมีทั้งพันธุ์ต่างประเทศโดยตรงเลย แล้วก็พันธุ์ที่ที่ผสมในไทยเนี่ยจะเป็นแบบนี้จ้ะ มันจะเป็นสีดำตัดกับสีชมพูนะจ๊ะ แล้วตัวที่นิยมถ้าบางคนเนี่ยเขาจะชอบที่หน้าสั้นๆหน่อย เห็นพี่คนหนึ่งที่ลงข่าว โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ที่ว่าขึ้นมานอนเดินในบ้านเนี่ยเหมือนหมูบ้านไทยเลยนะจ๊ะ อันนั้น น่าจะให้กินอาหารเยอะ แต่สำหรับเราถ้าเลี้ยงเราก็ต้องปริมาณอย่างที่ที่ผมบอกนะจ๊ะ ก็คืออาจจะเป็นพวกผักพวกผลไม้ พวกนี้มันย่อยง่าย แล้วมันก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะจ๊ะ เน้นอีกรอบหนึ่งเลยนะจ๊ะว่าอาหารที่ให้กินเนี่ยให้วันละสองมื้อ มื้อละสองขั้นก็พอจ้ะ ไม่ต้องให้เยอะ แล้วก็ เราอาจจะเสริมด้วยอาหารของลูกหมูโดยตรงเลยให้มันนะจ๊ะ การทำความสะอาดร่างกายของหมูก็ เดือนละหนึ่งครั้งก็พอ ใช้เป็นสบู่เด็กอาบน้ำให้มันก็ได้ นะจ๊ะ เดือนละครั้ง หรือจะอาบบ่อยก็ขึ้นอยู่กับเรา อาจจะเป็นการล้างตัวเช็ดตัวให้มันก็ได้ เพราะว่าหมูเนี้ยไอหมูสายพันธุ์เนี้ยมันไม่ใหญ่เกินไป การดูแลการทำความสะอาดก็ไม่ยากจนเกินไปนะจ๊ะ ยังไงก็ลองดูแล้วกัน เผื่อพี่ๆเพื่อนๆสนใจ ผมเองก็พยายามที่จะ คัดสรรหา สิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ หรือสำหรับคนที่ชอบติดตามชอบ ดูชอบอะไรก็พยายามที่จะเอามา ครั้งหน้าเราก็จะไปดูว่าบางทีเราอาจจะทำเรื่องของด้วงมั่งนะจ๊ะ อาจทำเรื่องอื่นมั่ง เป็นพวกสัตว์ เป็นพวกต้นไม้หรือผลไม้บ้างนะจ๊ะ ยังไงก็รบกวนพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ให้กำลังใจด้วย ก็จะได้มีกำลังใจทำเรื่องอื่นต่อนะจ๊ะ อาจจะไม่เยอะแต่ก็ยังดีที่มีคนติดตาม ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ เห็นแต่ละภาพดูดิจ๊ะ อ้วนเลย อ้วนเลยนะจ๊ะ อ้วนตัวกลมเลยเนี่ย ภาพตัวเล็กๆเนี่ยก็น่ารักเลย เหมือน เหมือน หมาเลยเนี่ย นี่เงี้ยอย่างเงี้ยน่ารักเลยจ้ะ เห็นไหมว่ามันจะมีสีชมพูที่ตัว และมีสีดำตัดเนี่ย ดูตัวแม่มัน แม่มันจะตัวใหญ่นะจ๊ะ ตัวใหญ่มากเนี่ยดูลูกมันนะจ๊ะ มันจะเชื่อง และมันไม่กัดนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไปกัด กัดเด็กกัดอะไรมันจะไม่กัดเลย ยิ่งถ้ามันสนิทกับคนแล้วเนี่ย มันจะ เล่นกับเรานะจ๊ะ เนี่ยดูดิจ๊ะ อยู่กัน คอกหนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจเลยจ้ะว่ามันจะเกิดประมาณสัก กี่ตัว แปดตัว สิบตัว เหมือน เหมือนสุนัขหรือเปล่าเวลาที่มันเกิด เด็กๆชอบเลย นะครับ เด็กๆชอบเลย ถ้าอยู่บ้านเนี่ยเล่นกับมันได้ ปล่อยมันได้ แต่ถ้าอยู่คอนโดก็ต้อง ต้องบางทีก็ต้องเกรงใจคนข้างห้องด้วยนะจ๊ะ แต่ถ้าอยู่บ้านทาวน์เฮาส์ก็น่าจะพอได้อยู่ อาจจะเลี้ยงสักตัวหนึ่ง แต่ถ้าอยู่บ้านที่มี มีพื้นที่เนี่ย น่ารักเลย มันจะวิ่งขุดดิน และยิ่งถ้ามีคลองมีอะไรต้องระวังนิดนึงนะจ๊ะ ไอ้พวกนี้มันชอบลงไปตามคลองตามอะไร ตามขี้ลงขี้เลน โอ้โห เราต้องมานั่งคอยล้างคอยดูแลมันตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ต้อง ตัดสินใจก่อน ทำความรู้จักกับมันก่อน เรื่องใหญ่เหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าคิดจะเลี้ยงหมูเนี่ย หมาก็เหมือนกัน ถ้าคิดจะเลี้ยงมันแล้วเนี่ย ก็ต้องดูแลมันเกือบตลอดชีวิต ถ้าสมมติเราเลี้ยงแล้ว อยู่ด้วยกันมาแล้ว แล้ววันหนึ่งเราเกิดติดธุระ เราเบื่อ เราไม่อยากเลี้ยง เราเอาเลี้ยงด้วยความที่มันคุ้นชินกับเรา กินด้วยกันกับเรา เราให้อาหาร เรากอด เราป้อนมัน พอวันหนึ่งเราต้องเอาไปให้กับคนอื่น มันไม่ต่างกันเลยกับพวกชูก้า พวกสุนัข พวกแมว มันจะรู้สึกว่า เสียใจ มันรับความรู้สึกได้นะ และยิ่งหมูแคระเนี่ยต้องขอบอกเลยว่ามันมีความฉลาด ฉลาดมากกว่าสุนัขอีก แล้วมันจะคุ้นชินกับคนได้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะซึมเศร้าได้นะจ๊ะ อาจจะทำไม่กินอาหารไม่อะไรเนี่ย มันอาจจะเสียใจได้ และที่สำคัญต้องระวังอากาศร้อนด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเรื่องของ อากาศ สภาพร้อนเนี่ย มากๆเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้หมูเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังนิดนึง ต้องขออย่างที่เคยบอกไปว่าหมูเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมาสายพันธุ์จริงๆมันมาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเคยชินสภาพอากาศหนาวเนี่ยมันจะมี ถ้ามันอยู่ร้อนมากๆเนี่ยก็ต้องระวัง แต่ถ้ามันไม่ได้ร้อนมาก เป็นบ้านทั่วไปเนี่ยมันก็ยังพออยู่ได้นะจ๊ะ และที่สำคัญถ้าบ้านใครเลี้ยง แมวเลี้ยงหมา พยายามอย่าให้อาหารแมวกับหมาให้มันกินนะจ๊ะ เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นรสเนื้อ และมันจะมีรสเค็ม มันจะทำให้ท้องของหมูแคระเนี่ยมันเสียง่ายนะจ๊ะ ก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆดูภาพไปนะจ๊ะ ยังไงก็ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ขออนุญาตเจ้าของภาพแต่ละภาพด้วย ที่เอาภาพมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆดูตรงนี้ ก็ต้องขออนุญาตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาติดตามกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ ตอนคลิปนี้ก็ต้องขอจบเท่านี้ก่อน ยังไงก็ บ๊ายบายนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้า ติดตามดูภาพต่อไปก่อนเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า